ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟังก็คือ อนุตตริยะ3อย่าง อย่างแรกก็คือ ทัศนานุตตริยะ มีความเห็นอันยอดเยี่ยม ก็คือได้เห็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนั่นเอง ซึ่งในที่นี้การเห็นอันยอดเยี่ยม ในสมัยพุทธกาลก็คือ การได้ เห็นพระพุทธเจ้า การได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เป็นการเห็นอันยอดเยี่ยม เพราะไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่จะยอดเยี่ยมกว่า พระพุทธเจ้า ผู้คนใน สมัยพุทธกาล ถ้าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นั่นแหละถือว่า เป็นการเห็นอันยอดเยี่ยมเป็น อันดับแรก ถ้าสมัยปัจจุบัน เราไม่มีโอกาสเห็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็มีรูปเปรียบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระพุทธรูป การที่เราได้ เห็นพระพุทธรูปได้กราบได้ไหว้ ได้เข้าเฝ้า สวดมนต์เช้าเย็น ก็ถือว่าเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยม อีกระดับหนึ่ง เพราะว่าสมัยนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระพุทธรูปนี่แหละ ที่จะ ทำให้ ดึงจิตของเราให้ มีความเบิกบานมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าเราได้เห็นพระพุทธรูป ได้กราบไหว้พระพุทธรูปในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยมเช่นกัน ใน ประการที่สองก็คือ ปฏิปทานุตตริยะ คือการ ปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ถ้าพูดถึงการปฏิบัติอันยอดเยี่ยมก็คือการได้นำเอา คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติจนได้ บรรลุธรรม ซึ่งผู้คนสมัยพุทธกาลได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว ฟังเพียงบทเดียวบาทเดียว ก็ได้บรรลุธรรม เป็นการ บรรลุอันยอดเยี่ยม สมัยปัจจุบัน เราไม่มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ก็ได้เรียนรู้จากครูจากอาจารย์ และนำมาประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนาภาวนา การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาก็คือ เป็นการปฏิบัติอันยอดเยี่ยมเช่นกัน เพราะไม่มีอะไรแล้วที่จะยอดเยี่ยมเท่ากับการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา เป็นการ รู้สภาวะ ธรรม ที่เป็นปัจจุบัน ในการปฏิบัติเราก็นำ มหาสติปัฏฐานมาปฏิบัติ ก็คือปฏิบัติ ในอิริยาบถสี่ กาย เจริญอิริยาบถสี่ ยืนเดินนั่งนอน เวทนา การกำหนดเวทนาที่เกิดขึ้น ในร่างกายของเรา จิต คือรู้เท่าทัน โลภโกรธหลงที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นในจิตของเรา และรู้ธรรม ธรรมทั้งหลายไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เมื่อเรานำมาประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็เป็นสิ่งดีที่จะนำพาเราให้ประสบความสำเร็จ สูงสุดใน พระพุทธศาสนาได้ ในประการที่3วิมุตตานุตตริยะ คือความ พ้นอันยอดเยี่ยม ความพ้นอันยอดเยี่ยมก็คือ ได้ปฏิบัติเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง ในสมัยพุทธกาลก็มีผู้ที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมาก โดยการได้ฟังธรรมโดยการปฏิบัติธรรมโดยการใกล้ชิดพระพุทธเจ้า และด้วยบุญกุศลที่ทำเอาไว้ได้พบเจอพระพุทธเจ้า ก็ได้ บรรลุพระอรหันต์ สมัยปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่า ปฏิบัติไปจะไม่ได้บรรลุแต่การสั่งสมในการ สร้าง ภาวนา เจริญจิตภาวนา ประพฤติปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา ก็เพื่อที่จะสั่งสม บุญบารมีของเรา เพื่อ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้ในอนาคตนั่นเอง อาตมาภาพนำ อนุตตริยะ3ประการมา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเจริญพร